สวัสดีครับภาษาชาแนลมาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้ทางช่องของเราได้รวบรวม 10 ถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่รับรองเลยว่าน่าไปถ่ายรูปกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าใครเป็นสายท่องเที่ยวแล้วก็รับรองฟินแน่นอน กับการเดินทางที่เรียกได้ว่าเป็นอีกสิ่งที่ทำเอาใครหลายๆคนชอบและกำลังหลงใหลกันในตอนนี้ จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเวลาที่เรารู้สึกเบื่อหรือมีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็มักจะออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีและแฮปปี้มากขึ้น เอาเป็นว่าช่วงนี้ใครที่กำลังเบื่อๆอยากออกไปที่ไหนสักที่ รีบสะพายกล้องแล้วตามแอดมาได้เลยนะครับ เพราะวันนี้แอดจะพาทุกคนไปถ่ายรูปวิวสวยๆกันสักหน่อย กับ 10 ถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย จะสวยขนาดไหน มารับชมกันในคลิปนี้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดติดตามให้กับทางช่องภาษาชาแนลของเราด้วยนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลย ว่ามีถนนที่ไหนบ้างที่สวยที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 10 ลิวรื่นรมชมอุโมงค์ต้นไม้จังหวัดสระบุรี ใครที่ขับรถผ่านมาแถวนี้เป็นต้องมองเพราะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สวยและน่าไปมากที่สุด โดยลักษณะเด่นของถนนเส้นนี้จะคล้ายๆกับอุโมงค์ที่เกิดจากต้นไม้ปกคลุมตามท้องถนน ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆทำให้คนที่ขับรถผ่านมาแถวนี้สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของธรรมชาติอันเขียวขจี ประกอบกับบรรยากาศภายนอกที่บริสุทธิ์ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความสดชื่นและความผ่อนคลายไปตามๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 9 ถนนเลียบชายหาดสวนสนจังหวัดระยอง ใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆก็ขอแวะมาถนนเส้นนี้กันสักหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามไม่แพ้ถนนเส้นอื่นๆกันเลยทีเดียว และต้องบอกว่าใครที่ผ่านมาแถวระยองก็ไม่ควรพลาด ที่จะมาขับรถเล่นถนนเส้นนี้ อย่างที่รู้กันดีว่าเมื่อเราขับรถผ่านถนนเส้นนี้ไม่มีใครที่จะไม่ชอบนะครับ บรรยากาศโดยรายรอบเต็มไปด้วยต้นสนทอดยาวไปตามท้องถนน ขนานกับท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ทำให้คนส่วนมากที่มาที่นี่ได้รับความสุขกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว อันดับที่ 8 ถนนในวนอุทยานทุ่งบัวตองจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาต่อกันอีกหนึ่งที่ที่ทำเอาหลายๆคนประทับใจกันเป็นอย่างมากเมื่อได้ขับรถผ่านมาแถวนี้ ด้วยบรรยากาศอันสดชื่นท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติที่ปกคลุมไปด้วยภูเขาทำให้มองดูกี่ที่ก็ไม่น่าเบื่อสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ อยากจะออกมาถ่ายรูปเล่นสัมผัสกับบรรยากาศดีๆเหล่านี้ ต้องบอกว่าเหมาะแก่การมาเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าเราจะถ่ายรูปเวลาไหน หรือใช้เลนส์อะไร ภาพก็จะออกมาสวยได้ในทุกมุมมอง เพราะที่นี่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวที่หาจากที่ไหนไม่ได้ นอกจากธรรมชาตินั่นเอง อันดับที่ 7 สะพานห้วยตอง หรือสะพานพ่อขุนผาเมือง ขับรถชิวๆท่ามกลางวิวดีๆ กับสะพานห้วยตอง หรือสะพานพ่อขุนผาเมือง ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆฟินไปตามๆกัน บรรยากาศโดยรอบมากไปด้วยความสวยงาม มากด้วยวิวทิวทัศน์อันงดงาม ที่ทอดยาวไปตามสะพานประกอบกับก้อนเมฆที่ลอยไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เราหยุดมองความสวยงามเหล่านี้ไม่ได้เลยจริงๆ กับจุดที่เรียกว่าสะพานห้วยตอง หรือสะพานพ่อขุนผาเมืองนั่นเอง อันดับที่ 6 เส้นทางน่านภูลังกาเชียงราย เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะพาเราไปพบกับความสุข นั่นก็คือถนนทางหลวงหมายเลข 1148 ที่ใครต่อใครก็มักจะเรียกกันว่า เส้นทางสุดโรแมนติก บรรยากาศโดยรอบๆเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ ที่จะทำให้เราสดชื่น และสูดอากาศดีๆ แบบนี้ได้อย่างเต็มปอด สำหรับใครที่กำลังรู้สึกเบื่อ อยากออกเดินทางหรือออกมาขับรถเล่นท่ามกลางเส้นนี้ ก็อาจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้เช่นกัน ไม่แน่ บรรยากาศอันงดงามเหล่านี้ จะทำให้เราหลงไหลและอยากจะขับมาเที่ยวอยู่บ่อยๆกันนะครับ อันดับที่ 5 จุดชมวิวเนินนางพญาจังหวัดจันทบุรี เรียกได้ว่าจุดชมวิวที่พูดถึงกันมากมายในตอนนี้ คงหนีไม่พ้นจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งนี้แน่นอน อาจมีบางคนที่เคยขับรถผ่านหรือเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้าง เป็นจุดชมวิวเลียบชายทะเลที่มากด้วยความสวยงาม จนทำให้ใครต่อใครที่ขับรถผ่านมาแถวนี้ ต้องหยุดรถแวะ หันกลับมามองไปตามๆกัน บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์อันงดงาม ทอดยาวไปตามท้องทะเล ยิ่งถ้าช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสะท้อนกับน้ำทะเล บอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ เป็นจุดชมวิวในประเทศไทย ที่ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งจุดกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเป็นถนนที่ใครต่อใครมักบอกต่อๆกัน ว่าต้องมาให้ได้ บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวมากมาย โอบล้อมด้วยภูเขาและต้นไม้นานาชนิด นับไม่ถ้วนเลยทีเดียว อีกทั้งยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติ ที่ไม่ว่าจะขับรถผ่านอยู่กี่ครั้ง ก็ทำให้เราแฮปปี้ได้ตลอดเส้นทาง ใครที่ชอบแนวธรรมชาติ เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วบอกได้เลยว่า ไม่ควรที่จะพลาดอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 สะพานแห่งความสุขจังหวัดพัทลุง แค่ฟังชื่อก็น่าไปแบบสุดๆแล้วนะครับ เพราะเป็นถนนอีกที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังเบื่อๆอยากออกไปเที่ยวหรืออยากออกไปถ่ายรูปที่ไหนสักที่ เรียกได้ว่าตอบโจทย์นักเดินทางอย่างเราๆได้เลย ด้วยบรรยากาศของที่นี่ อบอวลไปด้วยความสวยงาม มองเห็นวิวธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ท่ามกลางทะเลสาบอันงดงาม ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ทำให้ทุกคนที่มามีความสุข และอิ่มเอมใจกลับไปตามๆกันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 รูท 12 เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ เชื่อเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักถนนเส้นนี้ เพราะเป็นถนนที่เรียกได้ว่า สวยและโดดเด่นเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปกับแหล่งธรรมชาติที่เที่ยวต่างๆในจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกคนที่ขับรถผ่านมาแถวนี้ เป็นต้องแวะและจอดรถถ่ายรูปกันเป็นส่วนใหญ่ ด้วยบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี ประกอบกับละอองเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า ทำเอาหลายๆคนที่ชอบและติดใจบรรยากาศเหล่านี้กันอย่างมาก สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปท่ามกลางวิวสวยๆ รูท 12 เขาค้อ หรือที่เรียกกันว่าเส้นทางถนนหลวงหมายเลข 12 ก็เหมาะแก่การถ่ายรูป บอกได้เลยว่าถ้าเราได้ลองมาสัมผัสแล้วก็จะหลงรักที่นี่โดยไม่รู้ตัว และก็มาถึงอันดับที่ 1 ถนนลอยฟ้าจังหวัดน่าน แวะกันก่อนจะจากกันกับถนนลอยฟ้าที่ใครเห็นเป็นต้องชอบ บรรยากาศรอบๆปกคลุมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม มองเห็นวิวทิวทัศน์ถูกลูกหูลูกตา ประกอบกับอากาศที่สดชื่นทำให้คนที่ขับรถผ่านมาผ่านไป ได้รับอากาศบริสุทธิ์กลับไปตามๆกัน และมีความสุขทุกครั้งเมื่อได้มาที่แห่งนี้ โดยถนนเส้นนี้จะเป็นทางไต่ระดับ และเป็นทางขึ้นสู่อุทยานแห่งชาติ ดอยภูผาอำเภอปัวจังหวัดน่าน หรือเป็นเส้นทางสายปัวบ่อเกลือแม่จริม ทางหลวงหมายเลข 1256 นั่นเอง ใครที่ชอบถ่ายรูป อยากเดินชิลท่ามกลางวิวแบบนี้ ก็แวะถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ 10 ถนนที่สวยที่สุดของประเทศไทย ถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมแวะไปขับรถเล่น ถ่ายรูปวิวสวยๆกันนะครับ ทางช่องภาษาชาแนลของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ จะต้องอยากไปอย่างแน่นอนครับ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าทางช่องของเรารับรองว่าจะมีสาระดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ